สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ชมรายการนี้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ News1 ค่ะ และออกอากาศไปพร้อมกันก็คือทาง Facebook Live ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะออกอากาศผ่านทีวี News 1 แล้วนะคะวันนี้นะคะช่วงค่ำแบบนี้ก็จะออกอากาศซ้ำในวันถัดไปเวลา 9:30 น.รวมถึงในวันเสาร์เวลา 11 น.เป็นต้นไปค่ะ หากท่านใดไม่สามารถชมได้ทุกช่วงที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็ชมรายการย้อนหลังได้ก็คือเข้าไปชมผ่านทาง YouTube ค่ะ ไปที่ News One Video แล้วก็ค้นหาโดยการใช้คำว่าปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ จะเจอในทุกๆตอนที่เคยออกอากาศก่อนหน้านี้ ชมแล้วสามารถแชร์ต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันอย่างเข้มข้นมาก แล้วก็หลาย ๆ คนติดตามอย่างสนุกเพราะว่าเป็นการเปิดมุมมองให้เราได้เข้าใจกัญชามากขึ้น
ครับ
แต่นิดเดียวค่ะอาจารย์คะขอไปที่หลักสูตรวิถีชีวเวชศาสตร์ในรุ่นที่ 3 นะคะจะหมดเขตแล้ว
เพราะจะปิดรับสมัครแล้ววันศุกร์ที่
ใช่ค่ะ
11 มกราคม
ค่ะ
2562 ปิดรับสมัครสมบูรณ์แบบแล้ว
ใช่
แล้วก็เริ่มเรียนสัปดาห์ถัดไปเลย
ใช่ ค่ะ ก็จะได้เริ่มเรียนกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าจริงๆอ่ะอาจารย์บอกว่าถ้าเต็มแล้วก็ว่าจะไม่รับเพิ่ม
ครับ จริงๆก็ไม่รับแต่ว่าเวลามันยังไม่หมด
ก็ <laughs> ค่ะ
ก็เลยจำเป็นแต่ว่า
ค่ะ
เราขยายได้อีกไม่มาก เพราะมันล้นแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นรุ่นที่
ครับผม
3 แล้วนะคะ ก็ถือว่าร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เราเป็นหมอด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้นึกถึงแพทย์แผนอนาคตที่โทมัส อวายดิสันเคยบอกไว้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับรวมถึงหลักสูตรการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพและชะลอวัยระดับยีนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็รับบุคคลภายนอกแล้วที่ไม่ได้เรียน
ใช่
Lifestyle Medicine แต่ต้องปรับฐาน
ค่ะ อืม
อยู่ประมาณสัก 3 ครั้ง
ค่ะ แต่
2-3 ครั้ง
หลักสูตรสุขภาพนี่นะคะ จะเปิดโอกาสให้ไปจนถึงวันที่ 18
18 มกราคมที่
มกราคม ได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ
จะได้ราคาพิเศษ
ค่ะ
คือศุกร์หน้า
ค่ะ
ครั้งเดียว
อืม
ก็คือมีเวลาสั้นมาก
ค่ะ
งั้นทุกคนต้องรีบสมัครที่หมายเลขโทรศัพท์ 061 950 6666 061 950 6666 ไปฟังคลิปกันต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องกัญชาซึ่ง
ดีเลยค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถหาฟังได้ที่ไหนนะครับ เชิญครับ
ใช่ค่ะ
ตัวเราเนี่ยเหมือนกำลังจะป่วย คือมีภาวะไขมันเริ่มก่อตับ เพราะว่าไม่มีถุงน้ำดีเพิ่งผ่าตัดไป1 ปีอะค่ะ ภาวะเหมือนซึมเศร้า ไม่อยากเจอใครไม่ออกจากบ้าน แล้วก็เหมือนบางทีก็อยากจะร้องไห้เหมือนอารมณ์เครียด ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะปล่อยตัวเองเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว พอ เจ๊ตุ้มเขาชวน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากมาเรียน เราอยากมารู้ว่าเป็นยังไง ก็เลยชวนน้องสาวมา
เราไม่รู้มาก่อนว่ามีสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ พอเรามาเรียนแล้วรู้ว่าอ๋อทำไมคนถึงป่วย พื้นฐานของมนุษย์นี่คืออาหาร ถ้าเราเลือกอาหารดี เราก็จะไม่ป่วย พอเราไม่ป่วยปุ๊บเราก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษา แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าหมอที่ดีที่สุดคือร่างกายของตัวเองนะคะ
ร่างกายเรามันมหัศจรรย์มันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ถ้าเกิดเราเลือกกินอาหารที่ถูกนะคะที่รู้ว่าการทานอาหารเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สาวนะคะ ตรงเนี้ยเป็นติ่งหูดเนื้อใหญ่มาก
หูดที่เป็นเนี่ยตอนแรกกลุ้มใจมากเพราะมันโตเร็วมากภายใน 2-3 สัปดาห์โตเร็วมากมันโตเหมือนกับ เห็ดปุยฝ้ายเลยมันบานออกเลยขนาดเท่าหัวคัตเติ้ลบัดหัวใหญ่เลยพองดแป้งงดน้ำตาลได้3 สัปดาห์นะคะพอเราไปล้างหน้าเอ๊ะเราจะจับทุกวันนะคะเอ๊ะทำไมอยู่ๆมันหายไปแบบ เหมือนเมื่อเช้ามันยังเป็นของมันเม็ดใหญ่ๆพอตื่นเช้ามามันเล็กลงแบบราบแบบสนิทตอนแรกแฟนไม่เชื่อนะคะ พอเขามาเห็น เขาบอกเขาเชื่อแล้วช่วยบอกหน่อยว่าจะกินอะไรบ้างจะกินตามเราเขาเชื่อแล้วว่าทำแล้วมันได้ผลดีกับร่างกายจริงๆ เราจากเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจเราก็จะเหมือนแบบอารมณ์ไม่ดีคือคนรอบข้างจะไม่อยากอยู่ใกล้อะค่ะแล้วก็ดีขึ้น มากๆเลยอะค่ะหายเลยค่ะ เพราะว่าเรา งดแป้งกับน้ำตาลเรารู้สึกว่าเราอยากจะยิ้มอยากจะคุยกับทุกคนคนรอบข้างเขาก็บอกว่าเราเปลี่ยนไปลูกเคยบอกว่าคุณแม่ไม่เคยยิ้มเลยแต่ตอนนี้ลูกบอกว่าคุณแม่เปลี่ยนไปมากสามีก็รู้สึกมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากไปถ่ายทอดให้คนรอบข้างเขารู้ว่าที่เราทำเนี่ยมันดีกับสุขภาพเรา
มาเรียนหลักสูตรนี้ทำให้เลือกอาหารมากขึ้น น้ำหนักจาก 89 ตอนนี้เหลือ 80 จะชอบลงรูปเพื่อนก็จะ inbox มาถามว่าทำยังไงทำไมผอมลง ก็มีการนัดกันกับเพื่อนแล้วก็ชวนเพื่อนมาที่บ้าน สอนเพื่อนทำอาหารเป็นเวแกนคีโตค่ะ ถ้าไม่ได้มาเรียนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นแบบนี้ได้ อารมณ์หงุดหงิดก็น้อยลงเพราะเราปรับอาหาร รู้เลยว่าที่ตอนนั้นทำให้หงุดหงิดเนี่ยพอน้ำตาลพอเรามาเรียนรู้ว่าน้ำตาลแป้งเนี่ยมันมีโทษมากกว่าประโยชน์เราพอปรับเปลี่ยนปุ๊บทุกอย่างก็ดีขึ้นถ้ามีรุ่นที่3เนี่ยอยากให้พ่อกับแม่ได้มาเรียนด้วยนะคะเขาจะได้รู้ในสิ่งที่เราเรียนเพราะอธิบายไปเขาก็ไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ได้มาเรียนด้วยตัวเองมันมีประโยชน์มากจริงๆค่ะคุ้มมากกับคอร์สค่าเรียนระหว่างกับที่จะไปต้องไปเข้าโรงพยาบาล
อยากให้มาเรียนด้วยตัวเองเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องกินอะไรทานอะไรไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับใครคือเรากำหนดตัวเราเองได้เริ่มจากการปฏิบัติตัวแล้วก็การเลือกอาหารรับประทาน
ย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันอีกครั้งนะคะ 0619506666 0619506666 นะคะ หลักสูตรวิถีชีวเวชศาสตร์สมัครภายใน 11 มกราคม หลักสูตรการประกอบอาหารสุขภาพและชะลอวัยระดับยีน สมัครภายใน 18 มกราคมนี้นะคะ เชิญอาจารย์ปานเทพต่อเลยค่ะ ค่ะ
เรา กำลังจะเห็นเลยว่า กัญชาเพื่อการแพทย์ เป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามองมาก
ค่ะ
แล้วก็เวลามีสัมมนาที่มีชาวต่างชาติมาเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะมีคำถามแรกๆถามว่ากัญชารักษามะเร็งได้ไหม กี่คนก็จะพูดเลยว่ากัญชารักษามะเร็งไม่ได้
ค่ะ
แต่มีคนไปจดสิทธิบัตรรักษามะเร็ง นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีการ แชร์กันตามโซเชียลมีเดียว่า เขาหายจากโรคมะเร็งจากการใช้กัญชา
ค่ะ
ตราบใดที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริง ตราบใดที่เปิดมาบนดินเราจะเริ่ม หาข้อเท็จจริงว่าจริงไหมจริงบนเงื่อนไขไหนและอะไรบ้างนะครับก็เรียนท่านผู้ชมว่าผมก็จะเปิดบรรยาย
ค่ะ
หัวข้อพิเศษที่ชื่อว่าการบูรณาการปัญญา
ค่ะ
เพื่อป้องกันรักษาโรคมะเร็ง ในครั้งสุดท้ายเพราะจะไม่มีเวลาบรรยายแบบนี้พิเศษแบบนี้แล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปบรรยายในหลักสูตรวิถีชีวเวชศาสตร์เรื่องอาหารแล้วก็หัวข้ออื่นๆอีกมากนะครับ
ค่ะ
จึงขออนุญาตหัวข้อนี้ครั้งสุดท้ายที่ MW Wellness นะครับที่
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ 022765093-4 นะคะ 022765093-4 และอีกหมายเลขค่ะ 022765076 นะคะ 022765076 ค่ะ
ครับในตอนที่แล้วผมก็อธิบายเรื่องมีพรบกัญชาขึ้นมานะครับ
ค่ะ ตั้งแต่ปี 2477 แล้ว
2477เนี่ยครับ
ค่ะตราเป็นกฎหมาย 2478 นะคะ
แล้วก็ตราไว้ณวันที่ 26 เมษายน 2478 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกัญชาที่ไม่ได้ถูกบรรจุเป็นยาเสพติดให้โทษในเวลาตอนนั้น
ค่ะ
แต่แยกกฎหมายไว้ต่างหากโดยมีความมุ่งหมายว่าอันตราย แก่ผู้สูบ
ค่ะ
นะครับโดยในครั้งนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายที่ถือว่ามีความสำคัญนะครับก็คือเอาเรื่องการปลูกก่อน เพื่อดูแนวคิดเมื่อปี 2477 2478 ในเวลาตอนนั้นนะครับว่า
ค่ะ
ตั้งแต่วันใช้พรบนี้เป็นต้นไปห้ามมิให้ผู้ใดปลูกกัญชาหรือมีพันธุ์กัญชาไว้แต่วงเล็บ1อนุ1นะครับบรรดาผู้ที่ได้ปลูกกัญชาก่อนไว้ก่อนวันใช้พระราชบัญญัตินี้ให้จัดการเก็บและจำหน่ายให้หมดสิ้นภายใน1ปีนับแต่วันใช้พระราชบัญญัตินี้หมายความว่าให้เก็บก็ได้
อืม
แล้วก็จำหน่ายได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ได้บอกให้เขาทำลายทิ้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยังให้เขาขายได้อยู่
มีเวลาตั้ง1 ปี
1 ปี
ค่ะ
เอาล่ะแล้วเข้าไปไว้ที่ไหนในเมื่อเขาบอกต้องมีการควบคุมกัญชา เมื่อไม่ให้มีใครปลูกเลยอนุ2ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอาจอนุญาตให้แต่เฉพาะบุคคลปลูก หรือมีพันธุ์กัญชาไว้เพื่อการทดลองหรือเพื่อประโยชน์ในทางโรคศิลปะก็ได้ อยากจะบอกว่าก้าวหน้ามากในยุคนั้น คือแยกแยะระหว่างการออกฤทธิ์จิตประสาท
ค่ะ
กับการ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แสดงว่าคนในยุคนั้น รู้แล้วว่ามีประโยชน์ทางการแพทย์
ค่ะ
และไม่ทิ้งกัญชา แต่ในขณะเดียวกันต้องระวังไม่ให้มีโทษ
ค่ะ
ที่จะก่อให้เกิดออกฤทธิ์จิตประสาท ถามว่าโทษมันคืออะไร 1. หลับ หมดแรง หวาดกลัว ขี้เกียจ
อืม
ก็หลับอะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็กลัวว่าถ้าคนเสพกันหมด ก็จะเป็นเอาแต่นอน
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไร
ค่ะอืม
นะครับอันนี้เป็นข้อเสียที่หลายคนเป็นห่วง แต่ผมมียกตัวอย่างภาษิตโบราณมาให้ฟังนะครับคุณกร ซึ่งผมคิดว่าก็มีความน่าสนใจเป็นภาษิตที่เกิดขึ้นเก่าแก่ของชาวนครศรีธรรมราช
ค่ะ
อยากฟังไหมครับ
คนนครว่ายังไงคะอาจารย์
คนนครเขาบอกว่า เขาพูดถึง เหล้ากัญชาฝิ่นกระท่อม
ค่ะ
นะ ปัจจุบันเหล้าไม่ถือว่าเป็นบัญชียาเสพติด แต่เมาแต่ก็มีคนติดเหล้าด้วยบุหรี่นี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
เหล้ากัญชา
ค่ะ ฝิ่น
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่5 ฝิ่น
ค่ะ
เป็นยาเสพติดเลยได้แต่สารสำคัญทำมอร์ฟีนบริษัทต่างชาติยึดไปหมด
อืม ค่ะ
ขายได้แต่บริษัทต่างชาติที่ผลิตเข้ามา ได้แต่นำเข้าเท่านั้น นะครับ
กระท่อม
กระท่อม ไม่ควรจะเป็นยาเสพติดเพราะมันไม่ติดเลย นะครับแต่ภาษิตของชาวนครศรีธรรมราชพูดว่าอย่างนี้ครับ เล่าว่าเอาวา กัญชาว่ายากร ฝิ่นว่าคิดให้แน่นอน ท่มว่าหาบคอนยกให้ฉาน
อืม
ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมไม่คุ้นเคยขออนุญาตอ่านช้าๆอีกที
ค่ะ
เล่าว่าเอาวา หมายถึงเล่าเนี่ย
ค่ะ
เอาละวะ ลุยละวา
อืม
คือมีเรื่อง
อ๋อ
นะครับฮึกเหิมกล้าหาญเล่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
กัญชาว่ายาก่อน
อืม คือไม่กล้าสู้คนอย่างนั้นหรือเปล่าคะกำลังนึกว่าเพราะว่าถ้ากินเพราะว่าถ้าสูบกัญชาไปปุ๊บเหมือนกับอยากอยู่ในโลกของตัวเองอยากพักเนี่ย
ไม่กล้าสู้คน หมดแรง หลับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่เอาเรื่องกับใครเพราะมันหมดแรงอ่ะ
อืม ไม่ต้องไปตีกับใครเลยเหมือนกับตรงข้ามกับเหล้าเลยนะคะ
ตีกับใครไม่ได้ แต่มีผลเสียไหมมีแน่
ค่ะ
ถ้าขับรถ
อ๋อ
จริงไหม
ใช่ใช่
เหล้าก็เมาก็เสียชีวิตเยอะแยะ
อืม
กัญชาก็เมาได้
ใช่
ดังนั้น
ค่ะ
ต้องตรวจเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าตามอำเภอใจ
ค่ะ
นะครับทำไมน้ำตาลเป็นโทษ
อืม
และก็ทำให้หลั่ง สารสื่อประสาทสำคัญนะครับ ในบริเวณโดพามีนเหมือนกับเสพโคเคน
ค่ะ
แต่ทำไม น้ำตาลไม่ ขึ้นบัญชียาเสพติด
สนับสนุนโดย Manager Water ให้ความสดชื่นคืนความสมดุล สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจาก Manager
คือฝิ่นเนี่ย สมัยก่อนนี่นะครับเขาบอกว่า สูบฝิ่นโบราณเนี่ยจะทำให้เกิดความสุขุมรอบคอบคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดหลายมุม
อืม ค่ะ
มีจินตภาพในการคิด
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันไม่ได้ละเป็นยาเสพติด
ค่ะ
นะครับ หมายถึงว่าถ้าเขาใช้ทางยาจะใช้แบบนี้
อืม
เจ้าสัวในรุ่นเก่าๆเนี่ยติดฝิ่น
สูบฝิ่น
นะครับ เพราะช่วยทำให้ มีความคิดลึกซึ้ง
อื ม
ในการทำธุรกิจ ฝิ่นก็เลยจึงเหมือนพืชของชนชั้นอาเซียและเจ้าสัว
อ๋อ ค่ะ
ส่วนกัญชาเนี่ย มันหลับ แล้วก็เจริญอาหาร
อืม
คนใช้กัญชามักจะอ้วนพีเพราะหิวข้าว
กินได้ตลอด
กินได้ตลอดนะครับแต่ไม่เป็นอันทำงานเลยนี่ก็เป็นผลเสีย
ค่ะ
ผมจึงเห็นด้วยว่าเราไม่ได้ทำเพื่อสันทนาการ
อืม
แต่ต้องเพื่อทางการแพทย์
ใช่ค่ะ
ทิ้งไม่ได้โทษมันก็มี ประโยชน์มันก็มี
ค่ะ
อย่าว่าแต่กัญชาเลยคุณรัตกร น้ำตาลน่ะ
ติด
ใช่
ติดความหวานของน้ำตาล
ติดหวานน้ำตาล
ค่ะ
ทำไมน้ำตาลเป็นโทษ
อืม
และก็ทำให้หลั่ง สารสื่อประสาทสำคัญนะครับ ในบริเวณโดพามีนเหมือนกับเสพโคเคน
ค่ะ
แต่ทำไม น้ำตาลไม่
อืม
ขึ้นบัญชียาเสพติด
ค่ะ
จะบอกว่าเพราะมันไม่เป็นโทษเหรอ ก็เหมือนกันครับ กัญชา มีมากเกินก็เป็นโทษ
ค่ะ
น้ำตาลมากก็เป็นโทษไม่มีอะไรมากเกินแล้วไม่เป็นโทษ
อืม ค่ะ
ทั้งนั้น ดังนั้นก็จะบอกว่า เพราะฉะนั้นแล้วกัญชา จึงจำเป็นต้องควบคุมทางการแพทย์
ค่ะ
อันนี้เราเห็นแล้วว่า ปี 2477 ที่กัญชายังไม่ได้อยู่บัญชียาเสพติดถูกกันออกมาเพราะเห็นว่ามีโทษ
อืม
แต่ก็ไม่ทิ้งเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์โดยรัฐมนตรีมหาดไทยมีสิทธิ์ให้ปลูก ด้วยนะ เพื่อการทดลองหรือเพื่อประโยชน์ในทางโรคศิลปะก็ได้ แล้วก็ยังมีครับ อันนี้น่าสนใจ เพราะน่าจะเป็นการกดดันมาจากต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ห้ามมิให้ผู้ใดพากัญชาเข้ามาในพระราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตซึ่งเจ้าพนักงานออกให้
อืม
วงเล็บ
อันนี้แหละ
2ห้ามส่งกัญชาออกไปนอกพระราชอาณาจักร
ถ้าได้รับการกดดันจริงก็คือของเนี้ยห้ามส่งไปขาย
ห้ามส่งไปขายเพราะ
<laughs> เพราะไปแข่งกับเขา <laughs> ใช่ค่ะจะไปแข่งกับเขา
มันราคาถูก มันราคาถูกขึ้นง่าย
เออ
มันจะไปตีตลาดโลกได้เลยนะครับ ต่อนะครับมาตรา 7 ห้ามมิให้ผู้ใด อย่าลืมว่า ตอนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย
ค่ะ
ทหารอเมริกันนี่ชอบกัญชาไทยมาก
โอ้เขาต้องเจอกับ
เรียกว่าดังมากคือ
ค่ะ
ไทย stick
อืม
หรือว่าคล้ายๆเป็น stick ก็คือเหมือนกับเป็นไม้เป็นก้อน
ค่ะ
เป็นแท่งนะครับแท่งกัญชาไทย
แทง ค่ะ
ดังมากไปที่อเมริกา ดังนั้น กฎหมายฉบับนี้ก็เลยรองรับว่าห้ามส่งออกไปด้วย
อืม
ในเวลาตอนนั้น นะครับ
ให้ไปซื้อเอาที่นู่นเอา
ที่เนี่ย
ห้ามเอาจากที่นี่ <laughs> ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะวิจัยกันที่นู่นกันจะเป็นพันธุ์ของเขานะครับ
เออค่ะ
แล้วก็ในราคาไม่เหมือนกันด้วย วงเล็บ 7 ห้ามมิให้ผู้ใด ซื้อขายจำหน่ายหรือสูบกัญชาเห็นไหมมีเรื่องสูบมาเฉพาะเลย
ค่ะ
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอาจอนุญาตให้เฉพาะบุคคลมีไว้เพื่อประโยชน์ในทางโลกศิลปะก็ได้
อ่า
นะครับ ความในวรรคก่อน มิให้ใช้บังคับแก่บุคคลผู้ซื้อขายจำหน่ายหรือสูบกัญชาอยู่ก่อนวันใช้พรบฉบับนี้แต่ให้บุคคลนั้นจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งให้หมดสิ้นไปภายใน1ปีนับแต่วันที่พรบนี้ใช้
ค่ะ
นะครับ วงเล็บ 8 มาตรา 8 ห้ามมิให้ผู้ใดมีซื้อขายหรือจำหน่ายบ้องกัญชา
อืมอุปกรณ์สำคัญค่ะ
หรือเครื่องมืออย่างอื่นที่ใช้สูบกัญชา
ค่ะ
เว้นแต่จะรับอนุญาตเป็นหนังสือจากเจ้าพนักงานเพื่อเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
คือตรงเลยเพราะว่าแพทย์แผนไทยไม่มีสูบ
ค่ะ ใช่
ดังนั้นห้ามมีบ้อง
ค่ะ
พอไม่มีบ้อง
อืม
ก็แปลว่าห้ามสูบ
ค่ะ
แต่เอามีไว้ให้เฉพาะบุคคลเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้ทำไมคนในยุคนั้นถึงทำงานได้
ค่ะ
ระบบราชการก็ยังไม่มีประสิทธิภาพมีเครือข่ายมากเท่ากับยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ทำไมเขาจัดการได้กับเรื่องปัญหานี้
ค่ะ
นะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ สถานการณ์ในเวลาตอนนี้ผมก็ชวนมาคุยต่อว่า
ค่ะ
กัญชาตอนนี้เป็นกระแสทั้งโลก ผมเนี่ยโชคดีนะเพราะว่าอยู่ที่ท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ให้เป็นคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำก็คือผมต้องไปหาวิธีใช้ที่ชาญฉลาดที่สุด เท่าที่เรามีภูมิปัญญามา
อืม
ผมต้องเดินทางไปทีละจังหวัด เพื่อเสาะแสวงหา ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่มีการใช้แต่โบราณ
ค่ะ อืม
คนไม่ค่อยรู้นะครับว่าผมต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ ไปเพื่อหาข้อเท็จจริง เรามีภูมิปัญญาดีๆอย่างเช่นลูกสาวของคุณหมอชรพวงมาลัย
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอฉัตร
คุณหมอฉัตรวณิชพวงมาลัยซึ่งจะมาร่วมงานกับเราที่สีลมที่เป็นคลินิกต้นแบบนะครับที่รวมภูมิปัญญา
ค่ะ
แพทย์แผนไทยประยุกต์และแพทย์แผนไทยแล้วก็บูรณาการเข้าด้วยกันนี่นะครับ
ค่ะ
ว่า เมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีเคยเป็นจังหวัดส่งออกกัญชาไปเมืองนอกมาก่อน
อืม
คนไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
แล้วแทบทุกครัวเรือนเนี่ยปลูกกัญชาเป็นเรื่องปกติ เพราะกัญชา ในระหว่างการบริโภคมีฤทธิ์เมาเบื่อและขมจัด
อืม
ดังนั้น สรรพคุณของมันของกัญชาก็คือลดน้ำตาล
อ๋อเหรอคะอืม
และเมืองเพชรเป็นเมืองน้ำตาล
น้ำตาล
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันเหมือนสอดรับกันนะกับภูมิประเทศ
อืม
ภูมิภาคจังหวัดและวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
มีอีกหลายจังหวัดที่ดัง นะครับเช่น คุณกรได้พูดถึงบางจังหวัดเช่น
อ๋อ บางคนพูดถึงที่ท่าอุเทนที่นครพนมอะไรอย่างเนี้ยค่ะค่ะ
นครพนมบ้างที่ว่าดี
ค่ะ
แล้วก็บางพื้นที่บอกสกลนครสิดีที่สุด
อืม
ผมจะบอกให้ว่า คำว่าดีที่สุดอ่ะมันไม่มีหรอก
อืม
ที่คำว่าดีที่สุดเนี่ยเขาไปสนใจสารสำคัญ
ค่ะ
THC
อยากใช้อะไรอยากได้ประโยชน์ตรงไหนค่ะ
ใช่ แต่แพทย์แผนไทยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาไม่ได้สนสารสำคัญเขาชิมรสของมัน
ไม่ได้เอามาสูบกัน
เขาชิมรสของมันว่ารสแบบนี้เนี่ยต้องเข้ากับตำรับแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับภูมิปัญญา
ค่ะ อืม
ดังนั้นเขาไม่ได้สนใจสารสำคัญเขาสนใจว่ารสแบบนี้โดสเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมและเขาใช้โดสหรือปริมาณยาที่ต่ำมาก
ค่ะ
ไม่ออกฤทธิ์ทางจิตประสาทเพื่อให้เมา
อืม ค่ะ
เพียงแค่ให้ หลับและเจริญอาหารได้นะครับ ขออนุญาตไปอีกบุคคลหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ผมก็เดินทางไปหาหมอไทยภูมิปัญญาไทยนะครับจนกระทั่งไปเจอท่านนี้ครับ
ค่ะ โอ้
ผมเพิ่งเดินทางไปกับทีมคุณหมอฉัตรวณิช แล้วก็ไปหาหมอแวร์ ไปกับหมอแวร์ด้วยคุณหมอแวร์ตอนนี้เรียนป.โทอยู่กำลังพิสูจน์ตำรับยาวิจัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นรองคณบดีของที่ม.รังสิตที่ผมทำงานอยู่นะครับ ท่านนี้ ชื่อ หมอชุบ
ดูอายุยังไม่เยอะมาก
แป้นคุ้มญาติ
อ๋อค่ะ
อายุ 84 ปี
นี่84แล้วเหรอคะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับ
กำลังมองว่าน่าจะไม่สัก70ได้
ใช่
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็ ดูไม่มีย้อมผมนะครับเพราะเป็นชาวบ้านเลย
อ๋อ
แล้วก็ดูสิครับผมก็ยัง ไม่ค่อยงอกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็ต้องไปสอบถามว่าวิธีการใช้กัญชาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านทำยังไง
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยสอนที่ม.รังสิต
หมอชุบเนี่ยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จำ ไม่ได้จบปริญญาเลย แต่ว่าท่องเป็นกลอนทั้งเล่มจนเขียนมาเป็นทั้งเล่มเลย ภูมิปัญญาไทยครับ
ค่ะ
ผมต้องไปเรียนวิธีการอ่านเข้าตำราเข้าใจเป็นระบบ
อืม
ของแพทย์แผนไทยจากครูภูมิปัญญาไทย
ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าเขาใช้ยังไง ต่อมาเบื่อการสอนไปอยู่ที่นครปฐมม.รังสิตก็ส่งอาจารย์ไปสอนสัปดาห์ละครั้ง ท่านก็เห็นว่า หมอไทยส่วนใหญ่สนใจแต่ใบ
อืม
ประกอบวิชาชีพไม่สนใจว่ารักษาหายยังไง
ค่ะ
ท่านก็เลยมาอยู่ที่อุดรหลบมาอยู่ที่อุดรรับศิษย์น้อยมาก
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ ผมเลยต้องไปหาท่าน
ไปอุดร
เพราะท่านไม่สอนที่มหาวิทยาลัยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ สุดยอดมาก เอาเป็นว่าสุดยอดไหนเนี่ยไม่อยากพูดออกอากาศ เอาเป็นว่า
คนละยิ่งอยากรู้อาจารย์
<laughs> อยากรู้เอาไว้พูดนอกรอบว่า
ค่ะ
ภูมิปัญญาไทยเนี่ยขนาดไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้ ค่ะ
คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เราเจอแต่ของปลอมนะ
ค่ะ
คำว่าของปลอมหมายถึงว่า
อืม
รู้ไม่จริงจึงรักษาไม่ได้
ค่ะ
หมอไทยก็เลยเก่งไปทางกดจุดและนวดเพราะมันเห็นผลมากกว่า
อืม ค่ะ
หมอยาไทยน้อยน้อยมากแล้วในประเทศไทย
อืม ค่ะ
คุณหมอฉัตรวณิชนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
คุณหมอครูชุบนี่ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่เราต้องรวบรวมแต่ละแห่งและแต่ละจังหวัด
ค่ะ
สุดยอดแต่ละเก่งแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ค่ะ
และโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยแต่ละตำรับของแต่ละที่ก็มีความเด่นไม่เหมือนกันผมพยายามจะรวบรวมทั้งประเทศ
ค่ะ
ให้มันเป็นเอกภาพให้ได้ไม่รู้ทำได้ป่ะนะ
ค่ะ
ในยุคที่ตัวเองมีชีวิตอยู่นี่นะครับแต่ต้องไปเดินตามหา
อืม
หมอไทยมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งว่ากัญชาไม่รักษามะเร็ง ฟันธงเลย
ค่ะ
และผมถามหลายคนที่เขาเป็นเซียนสมุนไพรนะครับว่า
ค่ะ
กัญชาไม่ได้รักษาโรคมะเร็ง
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ในแบบที่มาเดี่ยวๆหรือว่าในแบบที่เข้าไปยังไงหรือในรูปแบบไหนยังไงบ้างคะ
จะบอกว่ากัญชาเป็นเสี้ยวหนึ่งของกระบวนการรักษาหลายกระบวนการ
อืม
เขาคิดแบบนี้
ค่ะ
และการรักษาโรคมะเร็งมีวิธีรักษาแต่ไม่ใช่ใช้กัญชาเป็นยาเดี่ยว
อืม
รักษาโรคมะเร็งเด็ดขาด
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นทั้งโลกคงต้องประสบความสำเร็จในการใช้กัญชาเพื่อรักษามะเร็งโดยตรงไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แต่วิธีการรักษายังไงผมก็ไปรวบรวมมาหมดแล้วตอนนี้
ค่ะ
พอรวบรวมมาก็ หนักใจว่าตัวเองจะต้องทำยังไงต่อ เพราะการที่เราไปรวบรวมครูภูมิปัญญาแต่ละที่แต่ละจังหวัดตระเวนเที่ยวไปเรื่อยนี่นะครับแล้วก็รวบรวมแล้วก็สังเกตคนไข้ว่าคนไข้มาแล้วหายไหม
ค่ะ
ก็ทำตามที่คุณหมออวยเกศสิงห์เคยทำไว้
ค่ะ
ในสมัยก่อตั้งแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นแหละ
อืม
แต่ยุคนี้เรามีกระบวนการพิสูจน์ทางเภสัช
ค่ะ
ผมเชื่อว่า เราจะพยายามทำให้ได้ให้เกิดการรวบรวมภูมิปัญญานี้
ค่ะ อืม
ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะตอบคำถามเมื่อปลดล็อกกัญชาแล้วก็จะเปิดให้องค์ความรู้เลย
ค่ะ อืม
ว่าทำยังไงมันถึงจะถูก
ค่ะ
เอามาใช้กับผู้ป่วยมะเร็งในมิติไหน
ค่ะ
ในวิธีคิดการแพทย์แผนไทย
ค่ะ คุณครูชุบเนี่ยคุณหมอชุบเนี่ยเขามีมุมมองต่อเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ยังไงบ้างคะอาจารย์
เขามองว่ามันไม่รักษาโรคมะเร็ง
ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของหลายกระบวนการ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีไว้เพื่อทำให้นอนหลับเจริญอาหาร
ค่ะ
เปรียบเสมือนเป็นยาอายุวัฒนะถ้าเข้าตำรับถูก
ค่ะ อืม ให้ถูกต้องด้วยคือต้องมีความรู้
ใช่
ค่ะดีนะคะอาจารย์ไปพบท่านเนี่ย
ก็ยังพบอีกหลายท่านยังต้องพบอีกหลายท่าน
นี่ท่านอายุ ที่จะได้เก็บรวบรวมตำราก็คงหนามากเลยนะคะอาจารย์ถ้าทำเป็นตำรานะคะคงจะเยอะมาก
ครับ โอ้โหผมอยากจะบอกว่า
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่ามันคือมรดกของชาติเรา
ใช่ ครับ
นะคะไม่ควรปล่อยให้ทิ้งหายไปนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์ก็น่าจะมีอีกหลายๆเรื่องมาคุยให้ฟัง
ครับ เราชมคลิปไปยัง
ชมคลิปไปตอนช่วงต้นนะคะก็คือ
โอเค ก็อย่าลืมนะครับ
ย้ำกัน
ปิดรับสมัคร
ค่ะ
วันพรุ่งนี้สำหรับหลักสูตรวิถีชีวเวชศาสตร์วันที่ 11 มกราคม 2562 นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็หลักสูตรวิถีชีวหลักสูตรการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพและชะลอวัยในระดับยีน
ค่ะ
สิ้นสุดรับสมัครแบบมีส่วนลดสำหรับบุคคลภายนอกอย่างมีจำกัดที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันที่ 18 มกราคมศุกร์หน้า หมายโทรศัพท์เดียวกัน
ค่ะ หก
0619506666 0619506666 ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาขอบคุณอาจารย์ปานเทพนะคะลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์